สวัสดีค่ะ บี พี ซี News วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยสารพัดช่างพระนครได้ดำเนินกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมไทยในวันสำคัญทางศาสนาวันมาฆบูชา ณ วัดสระเกศราชวรมหาวิหารเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครนางเบญจวรรณปกป้องได้นำคณะผู้บริหารครูบุคลากรทางการศึกษาและนักศึกษาวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครเข้าร่วมกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมไทยในวันสำคัญทางศาสนา วันมาฆบูชา ทำบุญวิถีใหม่เวียนเทียนด้วยต้นไม้ลดฝุ่นในวันมาฆบูชา โดยมีพระครูวิจิตรสังฆการผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรมหาวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์กิจกรรมต่างๆประกอบด้วย กิจกรรมการฟังธรรมเทศนาโดยพระมหาพันธ์ สนติภทโทผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรมหาวิหารและประธานมูลนิธิสถาบันการจัดการวิถีพุทธเพื่อสุขและสันติ มูลนิธิสกพ Institute of Buddhist Management for Happiness and Peace Foundation อิมแฮป Foundation โดยเนื้อหากล่าวถึงอิทัปปัจจยตา เพราะสิ่งนี้ ที่สิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิด สิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จึงดับ การที่ใครทำอะไรแม้เพียงเล็กน้อย ส่งผลยิ่งใหญ่ต่อผู้อื่นเสมอ กิจกรรมถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และกิจกรรมเวียนเทียนด้วยกล้าไม้ชนิดต่างๆ โดยมีท่านเจ้าคุณพระปัญญาวชิราภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรมหาวิหารนำคณะสงฆ์และผู้เข้าร่วมกิจกรรมเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ ในการนี้วิทยาลัยสารพัดช่างพระนครใคร่ขอขอบคุณมูลนิธิปลูกต้นไม้ปลูกธรรมะโดยนายธวัชชัยโตสิตระกูลผู้อำนวยการมูลนิธิปลูกใต้ปลูกธรรมะพร้อมคณะได้นำกล้าไม้ชนิดต่างๆได้แก่สารพี รักแรกพบ แก้ว สะระแหน่ พริกและมะเขือเปราะเข้าร่วมถวายแด่วัดสระเกศราชวรมหาวิหารเพื่อใช้ประกอบในกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนาวันมาฆบูชาทำบุญวิถีใหม่เวียนเทียนด้วยต้นไม้ลดฝุ่นในวันมาฆบูชา กล้าไม้ดังกล่าวทางมูลนิธิได้มอบให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้นำกลับไปปลูกต่อไป ทั้งนี้เพื่อลดปริมาณขยะ ลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้มากขึ้น บี พี ซี News รายงาน